ย้ำนะครับแดงนี่เด่นผาด่างครับน้ำเงินสิงห์อีสานครับ
ประวัติคร่าวๆนะครับเด่นผาด่างนี่ ฟิตซ้อมอยู่ที่ธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับที่รังสิตนี่แหละครับ เป็นนักสู้จากหนองบัวลำพูครับ ส่วนสิงห์อีสานครับ หรือชื่อเดิมคือจอมโบสิทธิ์เชฟบุญธรรมครับแหมนี่เก๋าเกมเลยครับซ้อมอยู่กับพี่อั๋นสุขุมวิทนะครับ วัย ยี่สิบสาม ปีครับจากเมืองมวยครับบุรีรัมย์ แดงนี่หนองบัวลำพูครับน้ำเงินบุรีรัมย์ครับ
แต่ว่าสดกับเก่านะครับเจอกันนักชกรุ่นน้องเด่นผาด่างนี่สูงยาวใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็สดกว่าแต่ว่าจอมโวนะครับหรือว่าวันนี้มาในนามสิงห์อีสานนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยถือว่าแข็งโป๊กและฝีมือนี่จัดจ้านเตะต่อยแรงครับเอาเริ่มจะขยับตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับเด่นผาด่าง
แล้วก็แจ้งกับแฟนหมัดมวยทั่วประเทศนะครับ วงการมวยของเรานี่ สูญเสียบุคคลสำคัญอีกหนึ่งท่านนะครับ เสียแบนครับคุณชัยรัตน์วชิระรัตนวงศ์ครับนี่ถือว่าเป็นที่ปรึกษาของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นครับ เสียชีวิตเมื่อวานที่ผ่านมาครับ ที่บ้านพักนะครับในช่วงเวลาเช้าๆครับ ก็จะ สวดพระอภิธรรมที่วัดสมนัสนะครับศาลาห้าครับ แล้วก็จะทำพิธีชาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ กรกฎาคมนะครับในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สวดพระอภิธรรมเนี่ยในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับศาลาห้าวัดสมนัสครับหลังเวทีมวยราชดำเนินคนมวยก็ไปร่วมส่งดวงวิญญาณกันได้ครับ
โอ้มีลูกล้วงท้องไปแล้วครับเมื่อสักครู่ครับสิงห์อีสานครับอ่า แหมเข้าจะมาทำเขาครับเจอหมัดตบเอาไว้เลยครับ สิงห์อีสานครับออกมาตบไว้ก่อนครับขยับเข้ามาครับเด่นผาด่าง
ยกแรกก็เริ่มออกอาวุธกันประปายนะครับไม่รีบไม่ร้อนดูชั้นดูเชิงกันไปก่อนนะครับความสดกับความเก่านะครับฝ่ายแดงนั้นสดกว่าน้ำเงินก็เก๋าเกมนะครับชกในเกมตั้งรับ มีแข้งมีหมัดก็ดูที่การยืนระยะยาวๆแล้วครับมวยคู่นี้เชื่อว่าน่าจะเบียดสู้กันอย่างสนุกอีกคู่แล้วครับ
เด่นผาด่างนี่ผลงานล่าสุดก็ชิงตำแหน่งแชมป์ว่างของราชดำเนินนะครับรุ่นมินิฟลายเวทครับมินิมัมเวทนะครับแพ้ฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิม ก็แพ้เบอร์ต้นๆเลยครับส่วนสิงห์อีสานนี่ล่าสุดชนะเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งนะครับ ลูกศิษย์ของจ่าอุ้มครับแหมทำจ่าอุ้มนี่นอนไม่หลับไปหลายคืนเลยครับ
ช่วงปลายๆนะครับยกแรกครับคู่ที่สองของการถ่ายทอดสดครับ ออกไม่ออกครับ ขยับไปก็นี่ครับ เตะล่างมาก็เตะเจาะล่างคืนไปครับอ้าว ท้าทายกันนะครับนี่ท้าทายกันแบบนี้ครับคุณมาแบบไหนผมก็ไปแบบนั้นนะครับ ยึกแต่ยังไม่ออกครับ ขยับเข้ามาอ้าวเจอหมัดซ้ายป้ายเอาไว้ครับเตะขวาเจาะล่างคืนครับเด่นผาด่างหมดยกแรก ได้ทุกอาชีพคาทัสเป็นหนึ่งเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถ ปรึกษาฟรีครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม ห้า ห้า ห้า
เอาละครับปล่อยตัวมาในยกที่สองนะครับยังคงขยับเข้าหาเหมือนเดิมขวากับขวานะครับรูปร่างสูงยาวลอยกว่านะครับเด่นผาด่างรุ่นน้องแต่ว่ามีตีหน้านี่นำออกไปก่อนมาดูกันที่วงในจังหวะจะปล้ำในตีเข่าโอ้โหแต่ว่าสิงห์อีสานเองก็ล็อกเอาไว้ก่อนนะครับทำให้เด่นผาด่างก็ยังตีไม่ถนัดแล้วครับ
มือเหนียวเลยนะครับสิงห์อีสานหรือจอมโบครับ กระดูกประสบการณ์อ้อมโดนหมัดอ่าหน้าลอยไม่ได้ครับเพราะว่าสิงห์อีสานนี่เป็นประเภทแบบออกแล้วแม่นออกแล้วเห็นเลยครับแต่ต้องดูครับว่าเจอรุ่นน้องความใหญ่มากว่าจะเข้าไปก็อาจจะต้องโดนหมัดก่อนนะครับเด่นผาด่างครับ
โอ้อีกคนหนึ่งใหญ่เดินเข้าหาครับอีกคนหนึ่งดักแม่นๆเลยครับหนักๆด้วยครับเน้นๆเอาแทงขวาครับ ติดเบรกไว้ก่อนเอาถึงตัวแทงซ้ายคืนเลยครับเด่นผาด่างใหญ่กว่าแล้วพยายามขวางอะครับ
ดูว่าจะต้านอยู่หรือเปล่านะครับเล็กกับใหญ่นะครับแล้วก็ชนตั้งแต่ยกแรกมาเลยนะครับค่อยๆขยับไปเรื่อย ดูว่าสิงห์อีสานนั้นมีหมัดฮุกซ้ายอันตรายเลยนะครับ ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับเด่นผาด่างจะเดินไปขวาในนี่กาดตกนิดเดียวเนี่ยก็เป็นเรื่องได้ตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนครับ
ขวางโชว์เลยนะครับเมื่อสักครู่ครับสิงห์อีสาน ฝีมือนี่หายห่วงอยู่แล้วครับแต่เจอความใหญ่นี่ต้องมาดูครับจะแก้ยังไงครับเริ่มจะติดตัวตั้งแต่ยกนี้เลยนะครับทางด้านเด่นผาด่าง ทีมงานแดงรถดีแล้วก็พอหลักบุญน่าจะรู้ดีครับว่าไม่ไปไปยืนคุยไม่ได้ไปถามประวัติรุ่นพี่ไม่ได้ครับ
โอ้มีหมัดคอยดักไว้ด้วยครับนี่ครับตบมาเหลี่ยมนี้แล้วเตะจอล่างครับ โอ้เด่นผาด่างเดินเข้าหาครับนี่มีหมัดสอยดาวด้วยครับแล้วขวางไว้เลยครับชิงขวางก่อนตัวเล็กครับตัวใหญ่ป้ายคืนครับ ตีเด้งมาโอ้โหเอาแล้วครับนี่ครับเจาะหน้าขาเลยครับเห็นแล้วเสียวไส้เหลือเกิน
โอ้โหเล็กกว่านะครับแต่วงในนี่ก็จะสู้บนด้วยนะครับไม่กลัวนะครับตีเจาะหน้าขานี่ตีเจ็บๆนะครับเด่นผาด่างก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงโต้คืนเกมการชกก็ถือว่ายังคู่ขี้สูสียังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนนะครับมาถึงตอนนี้
วัดดวงเลยครับ ปลายยกที่สองเหลืออีกสี่สิบวินะครับ การสงการซ้อมนี่ทั้งคู่นี่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับ แดงก็อยู่ในเครือพอหลักบุญนะครับ แดงรถดีอัดฉีดทุกไฟส่วนน้ำเงินนี่แหมอยู่กับพี่อั๋นสุขุมวิท ใช้สีเสื้อของพี่อู๊ดอุดรพี่ไกลวอจักรวุฒิ พี่วุฒิวีเคเขาใหญ่ก็พร้อมที่จะอัดฉีดนะครับ หาช่องเจาะหมัดมากกว่าจะเข้าไปต้องต้องระวังหมัดนะครับเด่นผาด่างเอาล่ะครับผมได้เด้งไปครับมาความใหญ่จะสร้างปัญหาให้กับสิงห์อีสานหรือเปล่าครับ
ต้องอาศัยลูกนี้เลยนะครับความใหญ่ครับ นอกโดนหนักๆมาก็พยายามมีหนักๆคืนเหมือนกันนะครับเด่นผาด่าง ขยับเข้าไปครับสิงห์อีสานรอดักถีบไว้ก่อนครับมีหมัดขวาด้วย
ที่สามนะครับสองยกแรกนั้นก็เริ่มเห็นเขาลางกันแล้วนะครับเกมการชกของมวยคู่นี้ ยังคงเดินเร็วเลยนะครับเด่นผาด่างพยายามจะเบียดจะใช้ความใหญ่โอ้โหดูนะครับสิงห์อีสานเองนี่ก็เก๋าเหลือเกินนะครับเล็กกว่าก็จริงวงในพยายามจะขวางมวยตัวใหญ่เลยครับแล้วก็มีหมัดที่คอยบวกอยู่ตลอดครับ
ตัวเล็กก็โอ้โหแข็งแรงครับแข้งขวาโอ้โหมีมามาเป็นคู่ๆเลยครับเตะขวาต่อยขวาของสิงห์อีสานครับ เด่นผาด่างนี่ในช่วงระยะหลังก็ถือว่าแข็งแกร่งขึ้นมามากนะครับ มาใหม่ๆอาจจะเอียงไปเอียงมาครับ เดินอย่างเดียวครับเด่นผาด่างเคยขึ้นไปเจอกับฉลามชนมาแล้วครับวงใน อ้าวขึ้นคอคีบได้ยกได้ไม่ได้ขวางอยู่ไม่อยู่ครับสำหรับสิงห์อีสานครับ
โอ้โหนอกหนักๆหลายจังหวะเลยนะครับแต่แกก็ทนดีครับชั่วโมงนี้ของเด่นผาด่างครับก้าวเข้ามาหลอกแล้วเสียบครับแทงเข่าขวาขึ้นเหมือนกันครับเด่นผาด่าง สิงห์อีสานโอ้โหมีตัดลำตัวแล้วขึ้นใบหน้าครับเจาะล่างด้วยครับ
โอ้โหเรียกว่ามามาเป็นชุดเลยนะครับหมัดนี้ยังถือว่าอันตรายเลยนะครับเด่นผาด่างจะประมาทไม่ได้เบียดเข้าไปจะไปปล้ำในก็โดนขาโดนท้องนะครับ ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจเหมือนกันเลยครับซ้อมเตรียมตัวมาดีถึงจะเล็กกว่าก็จริงนะครับดูวงในนะครับตัวเล็กตัวเล็กขวางตัวใหญ่เลยครับแล้วก็ออกได้เนื้อเนื้อเน้นๆก็อยู่ที่ว่าเด่นผาด่างนี่จะใช้ความใหญ่เบียดได้ขนาดไหนครับ
เดินเข้ามาครับเดินเหมือนเดิมครับมาแต่ว่าลูกขวางนี่ก็สร้างปัญหาให้กับเด่นผาด่างขวางได้ขวางไปครับยกอย่างเดียวครับเด่นผาด่างเดินมาอ้าวซ้ายเขี่ยล่างมีศอกอ้าวยัดเข่าตั้งกำแพงดึงถอยมายัดคืนไปครับ
ต้องเร็วแล้วครับถ้าช้านี่เนี่ยช้าจะเสร็จครับเอาโต้คืนด้วยแข้งขวาครับเด่นผาด่าง ขยับขยับเข้าไปครับถีบไว้ก่อนครับ สิงห์อีสานถีบไว้อีกทีหนึ่งเอา มีหมัดคอยดักครับถึงตัวแล้วขึ้นคอได้แทงเข่าขวาไปครับโต้คืนด้วยเข่าเหมือนกันครับ อ่าตัวใหญ่ตีตัวเล็กก็แทงคืน
เอาแล้วครับความใหญ่นะครับต้องบดอย่างเดียวแล้วนะครับเด่นผาด่าง สิงห์อีสานเองก็จะมั่นอกมั่นใจแล้วก็มาหลากหลายเหลือเกินนะครับมีต่อยท้องต่อยหน้าเข้าในนี่มีลูกขวางถือว่าทำผลงานได้ดีเลยนะครับลูกขวางของสิงห์อีสานเด่นผาด่างก็ชนไปเรื่อยไม่สนแล้วครับไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันต้องเบียดให้สิงห์อีสานนั้นยุบย่นให้ได้ครับ
ไม่ต้องไปยืนคุยครับเด่นผาด่างไม่ต้องไปถามประวัติรุ่นพี่ครับโอ้เพราะว่ารุ่นพี่นี่มาหลายอย่างจริงๆครับอาวุธมวยเยอะอ้าวมีมีแยบมีแยบด้วยอ่ะขวางยกได้มีศอกอีกครับมาอาวุธมวยนี่บางครั้งมันก็กันไม่ทันนะครับใกล้ๆ
ใช้ความหนักใช้จังหวะครับสิงห์อีสานครับโอ้ศอกงัดเข้าไปครับแต่ว่าเด่นผาด่างพยายามมาใส่ลูกตื้อลูกดื้อเลยครับ เดินเข้าไปครับเจอลูกถีบมาหมดยกที่สาม
ไปให้กำลังใจพี่เตกันได้นะครับมวยดาวรุ่งเก่งๆก็อนาคตอันใกล้ก็อาจจะได้มาออก True for You นี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นมวยมันสนั่นเมืองศึกเพชรยินดีหรือมวยมันวันศุกร์ครับตามกันต่อนะครับยกนี้ยกที่สี่ครับเด่นผาด่างแดงรถดีกับสิงห์อีสานออูดอุดรครับเดินเร็วมากขึ้นกว่าเดิมแล้วครับเด่นผาด่าง
ตกเร็วเลยครับเกมจากที่แหมยากลำบากน่าจะคลี่คลายมากยิ่งขึ้นนะครับเจอแข้งโต้คืนด้วยแข้งครับ หมั่นเขี้ยวซะแล้วซ้ายเตะเข้าไปครับเด่นผาด่าง สิงห์อีสานก็เนี่ยครับไม่ตกใจพยายามแยบแยบเอาไว้ครับเจอแข้งขวามาครับเดินขยับเข้าไปหาใหม่แล้วครับพยายามจะก้าวไปเสียบกำแพงมาแล้วกำแพงมาแล้วเสียบซ้ายซะเลย
โอ้โหงัดความเก๋าออกมานะครับไฟนี้นี่เห็นชัดเลยครับว่าเก๋าเกมเหลือเกินนะครับทั้งนอกทั้งในนี่แต่ว่าไม่ยอมง่ายๆนะเด่นผาด่างพยายามจะชนอยู่ตลอดสิงห์อีสานก็มีลูกถีบคอยทำลายจังหวะมีหมัดคอยแย่แล้วก็บวกอยู่ด้วยเอาเริ่มจะแรงขึ้นมาไม่สนเลยครับชนเบียดอย่างเดียวความใหญ่ต้องงัดออกมาแล้วนะครับต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ
ใจสู้อยู่แล้วนะครับเด่นผาด่างครับ สิงห์อีสานก็โอ้เอาไม่โดนศอกแล้วครับเอาล่ะครับแม่ถ้าตีเข่าอย่างเดียวนี่มันอาจจะเหนื่อยต้องมีของลับด้วยครับ
โอ้เห็นศอกนั้นกองเชียร์แดงบอกกระชุ่มกระชวยครับวงในแทงขวาเข้าไป อ้าวแยกมาก่อนครับแยกมาก่อน มาตรงกลางกลางตั้งเกมตั้งลำกันใหม่
นี่แหละครับก็เบียดเหมือนเดิมนะครับพยายามจะเบียดจะปล้ำมาโดนลูกขวางนะครับเล็กกว่าแต่ลูกขวางนี่ถือว่า นำมาใช้ได้ดีเลยครับวันนี้สิงห์อีสานทำให้เด่นผาด่างพยายามจะเบียดจะชนแล้วก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันมากนะครับวงในดูครับจังหวะล็อกล็อกก็ตีไม่ถนัดนะครับเอาเริ่มจะตีได้นี่เสียงเชียร์ก็มานะครับดูว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าครับ
แต่ว่าลูกขวางของสิงห์อีสานก็ยังสร้างปัญหาให้กับเด่นผาด่างพอสมควรครับ อาวุธมวยแกเยอะครับสิงห์อีสานดีครับว่าหน้าลอยนิดเดียวแกฟันศอกดื้อๆเลยครับอ่ะเด่นผาด่างไม่ย่อท้อครับว่าโดนโดนจนชินชาไปหมดแล้วครับอ่ะตีได้ไหมว่าขวางป้าย จับไปจับมาอ่ะตีได้เริ่มเริ่มจะตีได้เหมือนกันนะครับ
อืมอย่างที่ออสว่าครับเจ็บจนชาหรือเปล่าครับแต่ก็โดนหนักๆเยอะเหมือนกันนะครับเด่นผาด่างครับพยายามดื้อเดินเข้าหาครับส่วนสิงห์อีสานก็ละเอียดเหลือเกินครับออกหนักด้วยอ้าวแข้งยาวกว่าหมัดซะแล้ว วงในครับ วงในครับแทงได้ไม่ได้ครับพยายามจับนี่ครับตีอ้อมกำแพงมาครับ
โอ้โห โดนตั้งกำแพงหน้าเอาไว้เลยนะครับแล้วก็มีหมัดคอยแย่ดูนะครับวงในก็ตีไม่ได้นี่ก็เหนื่อยเลยครับมวยเข่าครับเด่นผาด่างใหญ่ก็ใหญ่นะครับแต่วันนี้มาเจอกับความเก๋าของสิงห์อีสานมีลูกเตะลูกคานะครับในก็มีขวางเป็นงานที่หนักแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมแล้วนะครับพยายามจะเบียดจะชนเข้าไป พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
เซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชนผู้จำผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวคันไถใช้แล้วได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยเอายังไงดีครับยกที่ห้าของเด่นผาด่าง
ไม่ต้องยังไงแล้วครับต้องมีหมัดมีศอกเนี่ยเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับพยายามจะเบียดสาวหมัดตั้งแต่ต้นยกเลยมาดูว่าสิงห์อีสานกาดไม่ตกนะครับออกซ้ายออกขวาแล้วก็มีลูกเคลียร์ขาหน้าหมัดหน้าแย่ไว้โอ้โหศอกก็บวกด้วยเอาโดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนเอาเบียดมาแล้วนะครับรัวเป็นการใหญ่แล้วละครับ
อ่ะเปลี่ยนอาชีพแล้วครับพี่การยาวเปลี่ยนอาชีพแล้วครับแม่ถ้าตีเข่านี่ไม่ทันครับ หมัดกระศอกเท่านั้นครับเด่นผาด่างโอ้สิงห์อีสานเมื่อสักครู่นี้แกใช้สายตานะครับพยายามจะโยกหลบหมัดแต่ว่าแฟนมวยก็หายใจไม่ทั่วท้องเหมือนกันครับ
เอายังยังไม่ยอมครับ เด่นผาด่างครับ ลุยต่อครับขอสักหมัดนะพี่ผมขอพี่สักหมัดนะครับเอาเจอแข้งมาก่อนแล้วครับสับคืน ขยับเข้าไปใกล้ๆครับ
เอาแล้ว
ยังไงครับพยายามจุกจิกไม่ให้นี่ครับรัดดีกว่า
โอ้โหชกละเอียดด้วยนะครับแล้วก็มานิ่งมากนะครับ สิงห์อีสานเก๋าเกมมีลูกทีบ หมัดอย่าทำลายจังหวะออกซ้ายออกขวา มาให้มวยเข่านะครับบีบให้มวยเข่าอย่างเด่นผาด่างนี่เดินไล่ต่อยหมัดฟันศอกนะครับชกง่ายแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
พิกัด หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหกนี่โอ้น่ากลัวเลยนะครับสิงห์อีสานออูดอุดรหรือจอมโวสิทธิ์เชฟบุญธรรมครับลีลาแบบนี้นี่น่ากลัวเลยครับ ชกได้บูชกได้บุญแหมแล้วอาวุธมวยแกเยอะมากครับแล้วแข็งแรงด้วยครับที่สำคัญนี่ครับ เหวี่ยงมาเอาศอกใกล้ๆตั้งไว้นี่แหละครับลูกกำแพงของสิงห์อีสานนี่ก็สร้างปัญหาครับ เป็นมวยชกยากเลยนะครับอาวุธมวยแก หลากหลายครบเครื่องครับ อ่ะเหลืออีกหนึ่งนาทีครับ วัดดวงด้วยการต่อยหมัด ไม่มีทางเลือกแล้วครับ
จากการคอด้วยครับแต่ไม่ถึงครับ ลำตัวขึ้นใบหน้าแต่ความเก๋าของสิงห์อีสานครับแกพยายามล็อกคอไว้เลยครับ
เอาละครับโชว์แบบนี้นะครับอีกสักไฟหนึ่งนะครับไฟสองไฟนี่ฉลามชนหรือด่วนเก้าเก้าก็น่าจะมีโอกาสได้เจอกันแหละครับเพราะว่าในรุ่นนี้พิกัดนี้นี่ถือว่าก้าวขึ้นมายืนแนวหน้าเลยนะครับในสายเพชรยินดีโชว์ฟอร์มสองไฟหลังนี่ถือว่าประทับใจแฟนมวยแล้วครับ
เดี๋ยวจบคู่คู่นี้คู่ต่อไปนี่อีกหนึ่งไฮไลท์ของวันเลยนะครับ เพชรสุวรรณมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์ครับหรือสอพันนรังสีครับเจอกับเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ คู่ต่อไปในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ครับ เกือบเกือบซุปเปอร์ฟลายเวท และก็คู่เอก ค่ำคืนนี้นะครับเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมเจอกับซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับหรือค่ายเดิมคือซันโวบูมเด็กเซียนนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเฮียตีแล้วนะครับคุณสรศักดิ์แซ่ตั้ง อ่ะนับถอยหลังครับ สอง หนึ่งเสียงระฆังมาครับ เดี๋ยวมาดูการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับนี่เป็นคู่ที่สองในศึกมวยมันสนั่นเมือง ประจำวันอังคารที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมนะครับ ก็ถือว่าสู้กันได้สุดความสามารถแล้วนะครับ พี่อู๊ดอุดรนี่ขึ้นมารอรับแล้วครับ สุดท้ายท้ายสุดครับ ไปที่สิงห์อีสานออู๊ดอุดรครับหรือจอมโบสิทธิ์เชฟบุญธรรมครับเป็นฝ่ายเอาชนะเด่น